แค่ประมาณนี้จะได้ หัวเข่าก็คงจะบรรเทาปวดหันหน้าไปทิศตะวันออกโยมทิศตะวันออกอยู่ด้านนี้นะ หันหน้าไปทิศนี้ นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายนะเท้าขวาทับเท้าซ้ายคนที่เป็น รุ่นพี่มาก่อนเขานะรุ่นน้องคนมาทีหลังก็บอกเขาด้วยนะ เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะ นั่งตัวตรง นะดำรงสติเอาไว้เฉพาะหน้าคำว่าดำรงสติเอาไว้เฉพาะหน้าก็คือการตั้งจิต นะตั้งจิตเนี่ยจะตั้งเอาไว้ที่ปลายจมูกก็ได้ หรือริมฝีปากด้านบนก็ได้ นะ นั่ง หลับตาลงนะ มือนะมือเนี่ยหัวนิ้วโป้งมือเนี่ยเวลา เอาซ้อนกันเนี่ยพยายามอย่าให้นะอย่าให้หัวนิ้วโป้งมือชนกันแต่ก็อย่าให้ห่างกันเกินนักนะ หลับตาลงให้ดีแล้วนะ เมื่อตั้งจิตจงคนที่มาใหม่โยมคนที่มาใหม่เนี่ยเลือกที่ตั้งจิตเอาไว้ ที่ตั้งจิตเนี่ยมีอยู่สองที่ หนึ่ง นะปลายจมูก สอง ขอบริมฝีปากด้านบน นะ ตามหลัก ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสสอนเข้าไว้ ในหลักอานาปานสติคือการกำหนดระลึกรู้ลมหายใจออกหายใจเข้า ลำดับแรกต้องหาที่ตั้งจิตซะก่อนให้เหมาะกับตัวของเราเอง สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ส่วนผู้ปฏิบัตินานแล้วก็จะเข้าใจทันทีเขาจะมีที่ตั้งของเขา เมื่อเรามาใหม่ ลำดับแรกเราจงลองตั้งเอาไว้ที่ปลายจมูกก่อน หลับตาลงถ้าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจอีกเอ๊ะมันตั้งยังไงเอาอะไรไปตั้ง ความรู้สึกทางใจ นะความรู้สึกทางใจนี่แหละเอาออกไปตั้ง บางคนยังไม่เข้าใจอีกเอ๊ะความรู้สึกทางใจนี่มันเป็นอย่างไรเอาอย่างนี้อาตมาจะอุปมาให้ฟัง เหมือนดังคนตาบอด คนตาบอดทั้งสองข้างเลยไม่สามารถจะแลเห็นสิ่งใดๆทั้งสิ้น แต่คนเหล่านี้เนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ดีพอสมควร เช่นสิ่งของต่างๆซึ่งอยู่รอบข้างเนี่ยเขาจะรู้ได้อย่างไร เขาจะใช้ความรู้สึกทางใจเนี่ยเอามาไว้ที่มือ เอาความรู้สึกทางใจเอามาไว้ที่มือใส่ใจให้มากๆยิ่งใส่ใจมากก็ยิ่งชัดเจนมากเมื่อเขาคำสิ่งใดแล้วเนี่ยเขาจะรูปดู เมื่อรูปดูแล้วเขาก็จะสามารถ ประมาณรูปประพันธ์สันฐานสิ่งนั้นออกเขาก็จะใช้ได้อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้น คำว่าใส่ใจมาไว้ที่ตำแหน่งสมาธิก็เหมือนกับคนตาบอดใส่ใจไปที่มือนั่นแหละโยมแต่ว่าเราใส่ใจเอามาไว้ที่ตรงปลายจมูกก่อน ตาเราไม่ได้บอด นะ คนตาบอดบอดแต่ตาใจมันไม่ได้บอดแต่เราเนี่ยตาก็ไม่บอดใจก็ไม่บอดแต่วันนี้เวลานี้ตานั้นไม่มีหน้าที่ที่จะต้องแลเห็นรูปอะไรทั้งนั้น เรานะจึงได้หลับตาลงแล้วกำหนดรู้นะรู้ลม รู้ลมหายใจออกหายใจเข้าเมื่อตั้งจิตเอาไว้ที่ปลายจมูกแล้ว ลมหายใจออกหายใจเข้านะลมหายใจออกยาว ก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกนั้นยาว ลมหายใจเข้ายาวก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นยาว ลมหายใจออกสั้น ก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกนั้นสั้น ลมหายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นสั้น ให้เราเนี่ยรู้ลมหายใจออกหายใจเข้าอย่างนี้ เพื่อ จะได้เป็นเกาะ นะเป็นเกาะเป็นกำแพง ไม่ให้จิตของเราเนี่ย นะ ถูกอารมณ์ภายนอก อารมณ์ในอดีตอารมณ์ในอนาคต ที่มันไหลบ่ามาเหมือนน้ำ นะจะเข้ามาชักนำเอาจิตของเราเนี่ย ไปปรุงแต่งไปฟุ้งซ่านไปปรุงแต่ง เมื่อเราเนี่ย มีสติอยู่เป็นเกราะเครื่องป้องกัน ก็จะทำให้จิตของเราเนี่ย ไม่สัดสายไม่ไปกับอารมณ์ภายนอกอารมณ์ในอดีตอนาคตทั้งสิ้น แต่เมื่อใดถ้าเราเนี่ย ใส่ใจลงไปน้อยให้รู้เถอะว่าบัดนี้กำลังจิตของเรานั้นอ่อนลงแล้วกำลังสมาธิก็อ่อนลงกำลังปัญญาก็กำลังอ่อนลงนะฝ่ายอกุศลเนี่ยกำลังกล้าแข็งขึ้นฝ่ายกุศลเนี่ยกำลังอ่อนแรง ถ้าเราเนี่ย ไม่รีบใส่ใจลงไปอีก นะไม่นานเราก็จะเผลอสติ เผลอสติคือ ระลึกรู้ลมไม่ได้ไม่ระลึกรู้ลมแล้วคราวนี้แม้แต่ที่ตั้งก็ไม่สามารถจะรู้ได้ ครู่เดียวเท่านั้นจิตของเราเนี่ยก็จะฟุ้งซ่านไปสารพัดเรื่องเลยคราวนี้ ต่อไป ลองเปลี่ยนใหม่อีกหนึ่งที่ คือการมาตั้งไว้ที่ขอบริมฝีปากด้านบน นะขอบริมฝีปากด้านบนนะโยมนะเอาลองมานะตั้งไว้เหมือนเดิมนั่นแหละใส่ใจมาใส่ใจมาใส่ใจมาตั้งไว้ที่ขอบริมฝีปากด้านบนเมื่อเราหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยลมจะกระทบรู้ดี นะรู้ดีที่สุด ขอบริมฝีปากด้านบน นะ เมื่อเราหายใจออกยาวก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกนั้นยาว หายใจเข้ายาวก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นยาว หายใจออกสั้น ก็ให้รู้ลมหายใจออกนั้นสั้น หายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นสั้น สั้นและยาวนั้นประมาณโดยอย่างนี้ วัตถุต่างๆสิ่งต่างๆนั้นอาจจะใช้ นะ ตลับเมตรหรือไม้บรรทัดเนี่ยวัดจึงจะรู้ความสั้นความยาวแต่ลมเนี่ยไม่สามารถจะไปวัดได้โดยเครื่องแบบนั้น ลมเนี่ยเขาประมาณเอาโดยปัญญาของเราเองโดยใจของเราเองว่า ถ้าหายใจออกนานหายใจเข้านานอย่างนั้นเนี่ยเป็นยาว ถ้าหายใจเข้าไม่นานหายใจออกไม่นาน อย่างนั้นเป็นสั้น บางครั้งเนี่ยบางโยมบางท่าน พระบางรูป หายใจเข้ายาว แต่หายใจออกสั้น บางรูปหายใจเข้าสั้นแต่หายใจออกยาว อย่าไปสงสัยอะไรทั้งสิ้น เรามีหน้าที่รู้ตามความเป็นจริง เขาหายใจออกมายาวก็เรื่องของร่างกายท่าน หายใจเข้ายาวก็เรื่องของร่างกายเขาไม่เกี่ยวด้วยเราทั้งสิ้น เรามีหน้าที่ระลึกรู้ อย่าไปแต่งอย่าไปปรุงแต่งเขาถ้าเราปรุงแต่งโดยการบังคับหายใจเนี่ย เดี๋ยวเราจะเหนื่อย ทันทีนะเพราะฉะนั้นไม่เชื่อก็ลองดู เมื่อเราหายใจออกหายใจเข้า อยู่ตั้งจิตเอาไว้ที่ขอบริมฝีปากด้านบนแล้วคราวนี้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ ลองประเมิน นะลองประเมินเอาด้วยกำลังปัญญาของเราสิว่า ระหว่างที่เราตั้งจิตเอาไว้ที่ปลายจมูกกับขอบริมฝีปากด้านบนนั้น เมื่อเราตั้งจิตอย่างนี้จิตของเรานั้น รู้ลมได้ดีที่สุดเนี่ยตรงไหน บางโยมก็ ชอบใจ ว่าปลายจมูกเนี่ยรู้ลมได้ชัดดีที่สุด แสดงว่าปลายจมูกเหมาะสมกับโยมตรงนั้น บางโยมก็ รู้ดีที่ขอบริมฝีปากด้านบน ก็ให้รู้เถอะว่า เราเหมาะสมกับการตั้งจิตไว้ขอบริมฝีปากด้านบน ให้รู้ไว้นะโยมนะเลือกเอาหนึ่งที่นะโยมนะ เลือกเอาหนึ่งที่ อย่ากลับไปกลับมาเหมือนดั่งลิงที่มันโดดตามกิ่งไม้ นะแรกๆเนี่ยโยมมันก็อาจจะรู้ได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อาจจะขาดขาดหายหายนะแผ่วๆมันก็ธรรมดาโยมการทำงานอะไรเมื่อเริ่มทำทีแรกเนี่ยจะให้ชำนาญเหมือนดั่งคนที่เขาทำทุกวันทำมานานหลายๆปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละ นะมันก็อาจจะได้สักครู่หนึ่งนะตั้งอยู่ได้สักช้างสะบัดหู งูแลบลิ้น นะเอ้าล้มอีกแล้วนะไปนึกเรื่องโน้นเรื่องนี้อีกแล้วเอ้า ไม่เป็นไรเมื่อเรารู้แล้วเราก็กลับมาตั้งจิตไว้เหมือนเดิมใหม่ มันก็เหมือนเด็กหัดเดินนั่นแหละโยม นะเด็กเนี่ยเพิ่งกำลังเริ่มหัดเดินเนี่ย บางครั้งยังไม่ได้ก้าวเลยยืนยังไม่ได้ตรงดีเลยล้มแล้ว นะโอ้ยตั้งหลายวันกว่าจะยืนตรงได้ นะยืนตรงได้ก็ยังเดินไม่ได้อีกล้มแล้วนะ ตั้งนานนะกว่าจะ ยืนตรงแล้วก้าวเดินบางครั้งก้าวไม่ได้พอก้าวได้ครึ่งก้าวล้มแล้วนะมันก็เหมือนผู้ปฏิบัติใหม่นั่นแหละนะขอให้เรามีกำลังใจดี นะมีกำลังใจดีมีความเพียรมีขันติความอดทน นะเราจะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ นะถ้าเราเนี่ยไม่มีความอดทน ไม่มีความเพียร นะจะให้มันได้อย่างใจเราเนี่ยโยมใจเราเนี่ย มันอยากได้ไปหมดนั่นแหละของอะไรที่มันนึกได้ชอบใจอ่ะมันอยากได้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าจะเอามาใช้เนี่ยมันใช้ไม่หมดหรอกนะเพราะใจเรามันถูกกิเลสครอบงำแล้วมันโลภ นะ ถ้าเพราะว่าใจเนี่ยมันไม่มีสติ ถ้ามันมีสติมันจะไม่คิด สติเนี่ยจะมีได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยตั้งมั่นแล้วระลึกรู้ลมหายใจออกหายใจเข้า เอาอย่างนี้อีกนะโยมนะ อาตมาจะบอกอุบายอีกสักอย่างหนึ่ง บางโยม บางท่าน การที่จะเจริญอานาปานสติกรรมฐานนั้น อาจจะบุญยังมีไม่มากพอ แต่ก็สามารถที่จะทำต่อได้ ถ้ามีความเพียร มันอ่อน เมื่ออ่อนมากๆเนี่ย มันจะไม่สามารถระลึกรู้ตั้งได้เลยละ แต่ ก็มีวิธีที่จะพอทำให้มันได้นะ คือการตั้งจิตเอาไว้ตำแหน่งสมาธิก็ได้ นะเลือกเอาที่นึงนะโยมนะ จะเอาปลายจมูกหรือขอบริมฝีปากด้านบนก็ได้ เมื่อหายใจเข้า เราเนี่ย ก็นับเลขนี่แหละโยม นะ หายใจเข้าก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่าให้ต่ำ10 แล้วก็อย่าให้เกิน10นะ นับให้ได้พอดี10ระหว่างที่เราหายใจเข้า หายใจออกเราก็นับเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่ต้องเปล่งเสียงนะโยมนะ แต่นับในใจเรา นะ ไม่ต้องเปล่งเสียงทางวาจาออกมาข้างนอก เพราะว่ามันจะรบกวนเพื่อนนะ นับในใจ โยมนับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะโยมนะ นับไปเรื่อยๆ บางครั้งอาจจะใช้เวลาสักประมาณสัก5นาที หรือ7นาที เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วเราหยุดนับโยม หยุดนับเลย หยุดนับแล้วไม่ต้องนับ คราวนี้ตั้งจิตให้ระลึกรู้ลมเฉยๆ หายใจออกก็ให้รู้ หายใจเข้าก็ให้รู้ รู้ว่ายาวหรือสั้น คนเหล่านั้นถ้าไม่มีสติ อะไรก็เป็นอันว่าถือว่าทำแล้วมีแต่ความผิดพลาด คนขาดสติเรียกว่าคนประมาท คนประมาทนั้นย่อมเข้าถึงความหายนะคือความตาย นะ ท่านบอกว่า นะผู้ใดประมาทผู้นั้นแหละ ทางนี้แหละเป็นหนทางแห่งความตาย แต่ถ้าเกิดว่ามีสติ เป็นทางที่ไม่ตาย บางคนอาจจะเข้าใจเอ้า ก็พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ต่างๆเนี่ย ก็เห็นตายอ่ะ นะสังขารก็ทิ้งเขาไว้เอา นะโยม พระพุทธเจ้าสอนว่าสังขารเนี่ยไม่ใช่ของเรา เราเนี่ยมาอาศัยยืมอาศัยอยู่ เรารู้อยู่ว่านี่ไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้ยึดเอามาเป็นของเรา เมื่อถึงเวลาที่เราเนี่ยนะที่จะต้องส่งคืนเขาแล้ว ธรรมชาตินี้เขาก็ต้องเอาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าพระอรหันต์เนี่ยนะไม่ใช่สังขารนะโยม พระอรหันต์ไม่ใช่สังขาร พระอรหันต์เนี่ยเป็นมรรคกับผลโยม เป็นมรรคนะ